สวัสดีค่ะพี่น้องกับเช้าวันใหม่มื้อนี้คือมีรถเก๋งแดงมาจอดหน้าบ้านสมหมวยเนาะพี่น้องแม่นผู้ใดมาหาสมหมวย ผู้แม่ยางมาซองเบิ่งกันนะเพิ่นมี ว่าแม่นพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นมายามติพี่น้องเพิ่นเห็นแต่หนังด้านหลังนะคะ พี่น้องคะ โอ้ย
สีแล้วก็ไฟฟ้า
สวัสดีค่ะน้องหมวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีกับเช้าวันใหม่ สวัสดีค่ะทหาร โอ้ยพี่น้อง ผู้ใดล่ะสมหมวยมาเยี่ยม เอฟ ซี บ่เจ้า
เพื่อน เอฟ ซี จ้า
อ๋อเพื่อน เอฟ ซี เพิ่นสิเข้าค่ายนะคะเพิ่นเลยแวะมาเยี่ยมให้กำลังใจน้องหมวยนะคะ พี่น้องคุณแม่ก็เลยย่างมาเบิ่งเอาคือมีรถเก๋งแดงมาแสดงว่า ทหารเพิ่นสิเข้าค่ายเพิ่นเลยแวะมาทักทายนะคะ เป็นเพื่อนน้องหมวยนะคะ เพื่อนอ่าอ่าหูจักกันนะคะเพิ่นก็เลยสิเข้าค่ายเลยแวะมาส่งกำลังใจให้น้องหมวยแวะกำลังใจให้น้องหมวยนะคะอ่าเพิ่นก็ไปประจำค่ายอยู่แถวสุรินทร์นะคะอ่าก่อนจะเข้าค่ายแวะมาให้กำลังใจเพื่อนๆพี่น้อง
เมื่อนั้นไว้กับใส่ชุดทหารกันดี
เจ้าดีใจว่าเพื่อนมาแวะมาให้กำลังใจนะ
ดีใจค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างทุกวันนี้อาการ
อาการดีขึ้นปกติค่ะ
เออ
เศร้าเว้าผู้เดียวเหรอค่ะ
เออ เด้ เศร้าร้องเพลงไป
ลองเพลงลองอยู่
เด้
และลังเทียกะคิดอยากห้องกับห้องอยู่จ้า
อ่าเจ้าเจ้าเฝ้าอันเจ้าเศร้าเว้ากับกระจกไป
เศร้าบอกกับกระจกแล้วอาการดีขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจ้าเศร้าแล้ว
เด้ อ่าเพื่อนเพิ่นก็ บ่มื้ออื่นเจ้ามีนัดบ่มื้ออื่น
มื้ออื่นมีนัดไปตรวจเหี่ยวทุกอาทิตย์ค่ะ
มีนัดอยู่ไส เออมื้ออื่น
โรงพยาบาลศรีธาตุ
มื้ออื่นเจ้ามีนัดนะอย่าลืมมื้อนี้เจ้าเฮ็ดงานให้ได้เด้อ
จ้า
อ่ามื้อนี้งานเจ้าคือหยัง
ปลูกมันจ้า
เออปลูกมันพี่น้องคะมื้อนี้นางสิไปปลูกมันนะคะเบิ่งนางสิปลูกมันสภาพใดท่าใดเดี๋ยวเฮาติดตามค่ะพี่น้องค่ะคุณแม่สิอัปเดตสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทางอำเภอกุอ่าศรีธาจ้า